สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP.automax นะครับ วันนี้เรามาพบกับการแต่งเจ้า Honda City Hatchback S Plus นะครับ ผมป้ายแดงวันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสเต็ปเซ็ตโปรโมชั่นนะครับของรถคันนี้กันนะครับ ผมเป็นเซ็ตโปรโมชั่นจากทางร้านนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับนะครับ ผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Honda City Hatchback สีเทาโซนิคตัว S Plus นะครับผมนะครับราคาโปรโมชั่นจบแบบเนียนๆหล่อๆนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับนะครับ วันนี้ลูกค้านะครับ ป้ายแดงนะครับ รับรถเสร็จดิ่งตรงมาหาเราเลยนะครับนะครับ วันนี้ลูกค้าอยากได้ทรงสวยๆหล่อๆ feeling หนึบๆนุ่มๆเนียนๆไม่แข็งกระด้างนะครับ วันนี้เลยเลือกโช้คเป็นตัว Caribbean Fin อาร์ เอส นะครับ เป็นโช้คระบบ monotube นะครับ สูงต่ำสไลด์กระบอกปรับค่าแข็งอ่อน สามสิบ สามสิบสอง ระดับนะครับ ประกัน สอง ปีนะครับผมนะครับ ตัวล้อนะครับเป็น TE สามสิบเจ็ด สีดำเงานะครับ เป็น Offset ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็น Offset ยี่สิบแปด นะครับ สิบห้า กว้างเจ็ด Offset ยี่สิบแปด งาน Pro Max นะครับ งานไทยแท้แบรนด์คุณภาพนะครับ ยางเป็น Landsail อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เบอร์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ตัวท่อนะครับ เป็นท่อแบรนด์ เจ ที ซี Titanium นะครับ ตัวนี้เป็น เอช พี ทู ที ไอ นะครับ ปลายไทเทเนียมนะครับทรงใบกลางนะครับ ทุ่มนุ่มกับเอ่อนุ่มทุ่ม ทุ้มนุ่มกำลังดีนะครับ ไม่ดังจนเกินไปนะครับผมจากการติดตั้งปรับเซตนะครับด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับสำหรับ Caribbean Fin S เราเป็น dealer เจ้าแรกนะครับ ได้ลอง test ลองพัฒนาร่วมกับผู้ผลิตเรียบร้อยจนจบสเปคที่ลงตัวใน City Hatchback นะครับผมอันนี้จะเป็นโช้คสตรัทด้านหน้าที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถแล้วนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวโช้คสตรัทด้านหลังนะครับ ตัวโช้คนะครับเป็นโช้คแบบสไลด์กระบอกได้นะครับ ผมปรับค่าแข็งอ่อนได้ สามสิบสอง ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับ ผมสามารถปรับแข็งอ่อนได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้านบนหัวโช้คจะมีตัวปรับอยู่นะครับ หลังจากการติดตั้งไปแล้วเราจะสอนวิธีการปรับแข็งอ่อนให้ลูกค้านะครับ เพื่อปรับหา feeling ของตัวเองได้ด้วยในเวลาใช้งานนะครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว เจ ที ซี Titanium เอช พี ทู ที ไอ นะครับผมนะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซตเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ ที่ร้านเราให้ความสำคัญนะครับ นั่นคือการตั้งศูนย์รถนะครับ ผมหลังจากการติดตั้งปรับเซตไปแล้วควรตั้งศูนย์เก็บทุกครั้งนะครับ ผมนะครับเครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นลิฟต์แบบฝังพื้น ตัวเซ็นเซอร์จับล้อเลือกเป็นแบบจับยางนะครับ เพื่อช่วยลดความเสียหาย เพื่อลดรอยที่จะเกิดกับล้อแม็กของคุณลูกค้านะครับ ดังนั้นมาที่เราจบงานเนียนๆแบบมีคุณภาพแน่นอนนะครับ ช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะครับ ดังนั้นนะครับ มาที่เราจบเนียนๆคุ้มๆแน่นๆแน่นอนครับผมนะครับนะครับ เราติดตั้งเองปรับเซตเองพร้อมตั้งศูนย์ให้เองนะครับ ผมจบหล่อๆเนียนๆเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งศูนย์ของร้านเรานะครับ เครื่องตั้งศูนย์ของเรามีไว้รองรับลูกค้าเลยนะครับ ไม่ได้นำรถไปตั้งที่อื่นนะครับ ดังนั้นรถจะอยู่ในสายตาของคุณลูกค้าตลอดนะครับ อันนี้จะเป็น ที อี สามเจ็ด สีดำเงา Offset ยี่สิบแปด นะครับ จับคู่กับ Landsail อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าห้า ทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ตัว hub ring เป็น hub ring ไดทองสีส้มนะครับ ผมไดทองส้มนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าคันนี้มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม City Hatchback สีเทาโซนิกรุ่น S Plus นะครับผมจัดสเต็ปล้อยางโช้คท่อวันแรกนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวโช้คนะครับเป็น Caribbean Fin อาร์ เอส นะครับ ระบบ monotube สูงต่ำสไลด์กระบอกปรับค่าแข็งอ่อน สามสิบสอง ระดับประกัน สอง ปีนะครับผมนะครับ ตัวยางเป็น Landsail อาร์ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าห้า ทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ผมล้อ ที อี สามเจ็ด ออฟ ยี่สิบแปด สีดำเงางาน Pro Max นะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ จัดทรงที่ความสูงหน้า ห้าสิบสองจุดห้า หลัง ห้าสิบสาม เซนนะครับผมกับยางเบอร์ ห้าสิบห้า ทรงนี้หล่อๆ เนียนๆ แน่นอนนะครับผมฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับคนที่ใช้ City Hatchback อยู่นะครับ มาที่เราจบให้เนียนๆนะครับ ตัวปลายท่อนะครับเป็น เจ ที ซี Titanium นะครับ เสียงนุ่มทุ้มกำลังดีนะครับ ไม่แว้นนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ City Hatchback สีเทาโซนิกนะครับ ใส่ล้อสีดำนะครับ ดุหล่อเลยนะครับ ล้อ Offset ล้อ Offset ยี่สิบแปด นะครับ ไม่หุบไม่ยื่นจนเกินไปนะครับ ดูเต็มๆนะครับ เพราะ City Hatchback เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ดังนั้นใส่ Off ยี่สิบแปด จะดูเต็มดูพอดีเลยนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แฟนเพจ Facebook เอช พี Automax ทางเบอร์โทรนะครับ หรือเม้นทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับผมเซตนี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วจบนะครับ ไม่ถึง สี่หมื่น นะครับผมนะครับ รับเทิร์นล้อเดิมนะครับผมเทิร์นล้อเดิมก็หักส่วนต่างไปอีกนะครับ คันนี้นะครับ สี่หมื่น มีทอนนะครับนะครับ งบประมาณไม่ถึง สี่หมื่น นะครับ คันนี้นะครับ ผมฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ Honda City Hatchback สีเทาโซนิกตัว S Plus นะครับ สเต็ปล้อยางโช้คท่อที่ เอช พี Automax นะครับผมผลงานการันตีมากกว่า หนึ่งพัน คันแน่นอนนะครับ มาที่เราเราเลือกสินค้าแบรนด์คุณภาพนะครับ กับราคาที่เหมาะสมนะครับ พร้อมการติดตั้งด้วยช่างผู้มีความชำนาญด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ City Hatchback นะครับ ตัวนี้จบนะครับ ย้ำนะครับ จบงบไม่ข้าม สี่หมื่น นะครับ ยังไม่รวมหักล้อเทิร์นนะครับ รับเทิร์นล้อนะครับผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของร้าน เอช พี Automax ด้วยนะครับ กับงานแบรนด์คุณภาพนะครับ กับการติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับ จบแบบเนียนๆในราคาที่เหมาะสมนะครับนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ของร้าน เอช พี Automax ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ